สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้เรามาพบกับนางเอกรุ่นใหญ่นะคะ รุ่นใหญ่ของระเบียบวาทะศิลป์นะคะ น้องแพรวากาฬสินธุ์นะคะ เสียงร้องดีมาก เสียงแหบมหาเสน่ห์นะคะ ยังไงก็ขอบคุณคลิปสวยๆจาก ปอนด์ ปภังกรแฟนเพจนะคะ แล้วเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ในทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ ไม่ว่าจะเป็นพ่อเอ๊ะระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจนะคะพ่อเอ๊ะระเบียบวาทะศิลป์และทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นแดนเซอร์ RB แฟนเพจ น้องแพรวากาฬสินธุ์แฟนเพจนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ